ไพ่นี้ไพ่มือล็อกกุญแจ หมายถึง ไพ่รู้ชัญญารู้ลุงพลรู้ค่ะ
อนาคตหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับลุงพลคะอาจารย์
จะเกิดอะไรขึ้น โดยไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใคร เขาก็จะเป็นคนที่พูด แบบพูดเป็นไฟอะค่ะพูดในที่นี้ก็คือ ให้แทงข้างหลังเดี๋ยวจะมีการทะเลาะหรือแทงข้างพูด ของตัวเองที่ ดักแสงของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ Nasi ดอกไม้ Channel นะคะ วันนี้อยากจะเอาคลิปมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับฟังกันนะคะ จากอาจารย์สัญญา ทำนายดวงชะตาลุงพล อยากจะให้ลุงพลมารับฟังด้วยนะคะอยากคลิปนี้ลุงพลอย่าพลาดนะคะ เพราะอยากให้ลุงพลได้ฟังคลิปนี้จริงๆ ด้วยความปรารถนาดีจาก FC คนหนึ่ง จากช่อง Nasi ดอกไม้ Channel นะคะ อยากจะเอาคลิปนี้มานำเสนอให้ลุงพลได้รับฟังไปพิจารณา ดู ด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่าน เข้ามารับชมและฟังด้วยกัน จากอาจารย์สัญญา ทำนายไพ่ดูดวงชะตาลุงพล
ไพ่นี้ไพ่มือล็อกกุญแจ หมายถึง ชัญญาเห็นแล้วชัญญาก็ อึ้งไปแป๊บนึงว่าโอ้โหไพ่วิญญาณตามติดแล้วก็กุญแจมือตอนนั้นลุงพลถ้าใครได้ดูคลิปก็จะมีอาการกลืนน้ำลายเอื้อกหนึ่ง นะคะแล้วก็ สีหน้าก็จะตกใจแล้วไพ่ออกมาไม่ค่อยดีเลยดูแล้วค่อนข้างจะเป็นคำตอบที่ ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่สำหรับเขาค่ะให้รู้ชัญญารู้ลุงพลรู้ค่ะ ก็ชัญญาจำได้ค่ะปีนั้น2563ค่ะแล้วก็ลุงพลมาจับไพ่ด้วยตัวเองเลย และในขณะจับไพ่นะคะอันนั้นสดมากๆ พอจับไพ่ปุ๊บเปิดมาเป็นไพ่วิญญาณเด็กตามแล้วก็เป็นไพ่กุญแจล็อกมือค่ะ ตอนนั้นลุงพลถ้าใครได้ดูคลิปก็จะมีอาการกลืนน้ำลายเอื้อกหนึ่ง นะคะแล้วก็ สีหน้าก็จะตกใจชัญญาเห็นแล้วชัญญาก็ อึ้งไปแป๊บนึงว่าโอ้โหไพ่วิญญาณตามติดแล้วก็กุญแจมือแต่ตอนนั้นเขากำลังจะมาเกี่ยวกับคอนเสิร์ตเพลงสักอย่างหนึ่งที่ตอนนี้กำลังจะดังมากๆนะคะ ชัญญาก็ทำหน้าที่เป็นคนสื่อกลางจากไพ่ที่เขาจับค่ะ แล้วไพ่ออกมาไม่ค่อยดีเลย เป็นไพ่ที่ มีวิญญาณตามแล้วก็เกี่ยวข้องกับคุณไสยของขลัง ที่ถ้าเข้าไปดูก็จะมีไพ่มันก็ หลายใบอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ สุดท้ายก็เป็นวิญญาณแล้วสุดท้ายก็ บอกเขาแบบนี้ค่ะ ก็ตกใจว่าดูแล้วค่อนข้างจะเป็นคำตอบที่ ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่สำหรับเขาค่ะเพราะเขาถามว่า ชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อจากนี้ ก็วิญญาณตามติดตลอดชัญญาก็บอกว่าได้ไปทำบุญทำกุศลให้กับวิญญาณที่ตามมาหรือยัง นะคะแล้วก็ มีกุญแจล็อกมือค่ะทำนายก่อนล่วงหน้าประมาณ3 ปีนะคะแล้วก็จนวันนี้ก็ได้ ทางตำรวจทางทีมสืบอะไรก็ได้ตามนั้นแต่ว่าไพ่อะ ได้ทำนายเอาไว้ในวันนั้นซึ่ง ชัญญาก็เชื่อว่าทุกๆทางเนี่ยได้ทำหน้าที่ดีที่สุด นะคะไม่ว่าจะเป็นการตัดสิน ของศาลหรือว่าการที่ตำรวจสืบหาพยานหลักฐานอะไรทุกๆอย่างแล้วก็การทำนายจากหน้าไพ่ชัญญาในวันนั้นด้วยก็ ทุกอย่างแต่ว่าเวลาก็ผ่านไป 2-3 ปี จนวันนี้ก็ได้มี ตามที่ข่าวได้ลงกันนะคะด้วยพยานต่างๆหลักฐานต่างๆแล้วก็วันนั้นได้ดูโง่เฮงเขาด้วยค่ะ เขาก็เป็นคนที่คิ้วติดกับตาก็เป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะเข้มข้นรุนแรง นะคะลักษณะไม่ว่าจะใครก็ตามที่คิ้วเข้มๆและชิดกับตาก็คือบริเวณพื้นที่เปลือกตาน้อยจะเป็นคนที่โมโหง่ายอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงวันนั้นจับไพ่แล้วลุงพลเองก็มานั่ง ไพ่รู้ชัญญารู้ลุงพลรู้ค่ะ
อนาคตหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับลุงพลคะอาจารย์
จะเกิดอะไรขึ้น โดยไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใคร7 ใบ เขาก็จะเป็นคนที่พูด แบบพูดเป็นไฟอะค่ะพูดในที่นี้ก็คือเป็นคำพูดนะพูดไปเรื่อยๆเป็นไฟพ่นไปเรื่อยๆครอบครัวหรือคนรอบข้าง ก็ยังมีการให้กำลังใจนะคะ แต่เขาจะอยู่ตรงทางแยกทางแพร่งละ ไปไม่ถูกแล้วเหมือนกันเพราะอยู่ตรงทางแยกละ หัวใจโดนทุบสลายเลยนะคะอันนี้ จากหน้าไพ่นะคะ ครึ่งครึ่งกลางๆลังเลว่าจะตอบยังไงจะซ้ายหรือจะขวา เพราะตอนนี้ ไพ่ลังเลขึ้นมานะคะแล้วก็ไพ่ มีอะไรบางอย่างหรือการควบคุมเขาพยายามที่จะควบคุมสติ ให้ดีขึ้นหรือมากขึ้นหรือควบคุมสถานการณ์ให้ได้ แต่สุดท้ายก็ล้มทั้งยืนค่ะ ไพ่นี้บ่งบอกถึง ครึ่งครึ่งกลางกลาง แล้วก็ไพ่ที่ไม่ค่อยดีนัก โดนล็อกล้อไปต่อยาก สิ่งใหม่ๆให้ลังเลตลอด คำตอบกลับไปกลับมาหรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วนี่ก็คือการที่จะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้โดนดึงโดน จับเอาไว้เนี่ยไหมคะ โดนเด็กคนนี้โดนจับเสื้อโดนดึงเอาไว้ ชีวิตอยู่ยาก ทิ่มแทงหัวใจแล้วก็ระวังจะทะเลาะกันเองกับคนรอบข้างเขาเองเหมือนกันนะคะ แต่จะมีผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างที่คอยช่วยอยู่ และอีกหนึ่งใบคือ เหมือนอยากเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะให้เด็กคนนี้กำลังจะวิ่งหนี แล้วก็เกี่ยวข้องกับการดึงเอาไว้ เขาเริ่ม อยู่แบบลังเลอยู่แบบอยู่ยาก นะคะ แต่ก็ยังมีเงินนะเนี่ยแต่เงินก็จะหมดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เงินยังคงมีค่ะแต่ก็เริ่มที่จะล่อยหลอไปเรื่อยๆเหมือนกันเดี๋ยวฉันจะเปิดไพ่ The Key นะคะ ผู้ใหญ่ตัดปีก พยายามว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรเทียนดับเทียนดับในนี้ผู้หญิงคนนี้จากหน้าไพ่ The Key by ชัญญาเขาเป่าเทียนดับจากปากตัวเอง ก็แปลว่า ทุกอย่าง เกิดจากคำพูดของตัวเองทั้งนั้นเลย นะคะ ผู้ใหญ่ตัดปีกจะไปไหนก็โดนตัดปีก มีไพ่ต่างประเทศมีไพ่ว่ายน้ำ ในมหาสมุทร ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแต่จะมีคนที่อยู่เคียงข้างเขาอยู่นะคะ แล้วก็ในนี้ก็คือการที่ไปไหนก็มีคนพูดถึงเขาต่างๆนานา แต่เขาไม่แคร์เพราะว่าในนี้คือไพ่ไม่ได้สนใจ ก็คือ ในหน้าไพ่ก็คือคนนึงพูดอย่างนู้นอย่างนี้เขาไม่แคร์ ความฝันที่คิดจะทำอะไรหลายๆอย่างของเขาเป็นเพียงแค่ความฝันไม่สามารถทำได้ อย่างที่เขาตั้งใจแล้วค่ะ
โอเคแสดงว่าจะ
อันนี้ไพ่ soulmate ค่ะคุณย่าดูไพ่เพื่ออธิบายไพ่ soulmate เพื่ออธิบายมากยิ่งขึ้น ไพ่นักบวชเกิดขึ้นไพ่พระเกิดขึ้น ในนี้ถ้าเขาเคยบอกจะบวชแล้วไม่ได้บวชมันก็จะมีเรื่องราวของ ไม่ค่อยดีนักไม่รู้ว่าเคยบวชหรือเคยบอกจะบวชหรือเปล่าจะเป็นไพ่พระขึ้นมาและนี่คือจงอางหวงไข่ก็ ไม่ค่อยดีนะคะต่อยอดการเปลี่ยนแปลง คุยกันไว้ไม่เป็นไปตามที่คุยหรือข้อตกลงกัน นะคะ ในนี้ก็ถามว่าอยู่ยากไหมอยู่ยากขึ้นชีวิต เทียนดับจากคำพูดตัวเองค่ะ
โอเคค่ะ ก็นี่ก็เป็นคำทำนายอนาคตของลุงพลหลังจากนี้
ค่ะแต่ว่าก็ถือว่า
แม่นแน่
เป็นไพ่อาลัยอาวรณ์ ไพ่แทงข้างหลัง ไพ่ภาพลวงตา การซื้อขาย ในนี้การอาบน้ำพยายามเคลียร์ทุกอย่าง ซื้อขายเจรจาต่อรองบางอย่าง ภาพลวงตา ไพ่แทงข้างหลังเดี๋ยวจะมีการทะเลาะหรือแทงข้างหลังหรือหักหลังอะไรบางอย่าง และอาลัยอาวรณ์ ก็ อยู่แบบ ไม่ได้มีความสุข สักเท่าไหร่แล้วค่ะ
ๆอืม เท่าที่เปิดมาเนี่ย
เป็นไพ่อาลัยอาวรณ์แล้วก็เป็นไพ่วิญญาณเหมือนกันนะไพ่เนี้ยหนูดูดีๆนะคะ ไพ่สิ่งที่เห็น แต่จริงมันคือลวงหลอก ภาพที่เราเห็นอยู่บางอย่าง ก็คือไม่ได้เป็นไปอย่าง แล้วก็แทงข้างหลัง อาลัยอาวรณ์ไพ่นี้เป็นไพ่วิญญาณเหมือนกันค่ะ ก็ยังคงมีวิญญาณตามเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืมโอเคค่ะอาจารย์ได้เลยค่ะ
แต่เขาพยายามที่จะ
ก็
หาคนมาช่วยอยู่นะเพราะว่าในนี้หมายถึงเสียเงินเยอะเหมือนกันแล้วก็มีหาคนพยายามหาคนที่คิดว่าเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือทีมเดียวกันมาช่วยนะคะ แต่ก็โดนผู้ใหญ่พยายามตัดปีกเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของการ แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะอาจารย์นี่ก็
ค่ะ แต่อยู่ยากแล้วค่ะจากคำพูดตัวเองเพราะเทียนดับ เทียนดับเป็นคนเป่าเทียนด้วยตัวเองเห็นไหมคะผู้หญิงคนนี้ ในภาพกำลังเป่าเทียนแล้วเทียนก็ดับจากปากตัวเองฉะนั้นคำพูด ของตัวเองที่ ดับแสงของตัวเองค่ะ